สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้มีรถนะครับเป็นกระบะนะกระบะสีขาวมุกหนึ่งคันนะครับบอกเลยว่าสภาพเนี่ยผมเห็นแล้วผม คิว ซี แล้วนะครับบูไฮไลท์คือ สภาพสีของของเขานะเรียกว่าเนียนๆกิ๊บๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะครับผมดูแล้วสวยจริงๆครับสวยจริงๆสีเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสีเป็นเอกลักษณ์กระจังหน้าใสๆโครเมียมแบบนี้ไฟหน้าให้มาเป็นโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้ก็คือนะครับ ISUZU DMAX หนึ่งจุดเก้า ได้ตัว L นะครับเป็นตัว L นะครับตัวนี้รถสภาพสวยๆสภาพเดิมๆนะครับกระจังหน้าใหญ่ๆเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับไฟหน้านะครับซ้ายขวานะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับส่วนไฟหรี่ของเขานะครับไฟหรี่เป็นฮาโลเจนนะครับเป็นไฟฮาโลเจนนะแล้วก็บอกเลยครับสีสันชัดเจนริ้วรอยน้อยมากๆบอกเลยว่าแทบไม่มีนะครับรถคันนี้สวยใสไร้ที่ติเลยนะครับ ซุ้มล้อปงล้อต่างๆนะบอกเลยสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รถสวยๆใสๆเงาๆเดิมๆเหมือนออกจากห้างป้ายแดงเลยนะครับซุ้มล้อโป่งล้อต่างๆสภาพเดิมๆแบบนี้ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ปีกนกไม่มีคดไม่มีงอใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับช่วงล่างแน่นๆนะครับแรงซับอย่างดีนะครับ จะขึ้นลูกระนาดจะขึ้นเขาลงห้วยนะครับได้หมดเลยรถสภาพสวยคันนี้บอกเลยครับราคาค่าตัวของเขาอยู่แค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผมให้ส่วนลดนะครับจากหน้าป้ายไปปกติราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับเหลือห้าหนึ่งเก้าเท่านั้นเองนะครับ ประหยัดไปเลย สามหมื่น บาท ที่สำคัญคันนี้นะครับมีของพรีเมียมให้ด้วยนะครับมีของพรีเมียมให้มีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับ แล้วก็มีบัตรเติมน้ำมันให้อีกห้าร้อยบาทนะครับเรียกว่าให้แบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยครับรถแลกแจกแถมนี่คือ ISUZU DMAX ช่องนี้บอกเลยครับกดติดตามไว้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับครับแต่รถสวยเกรด A คุณภาพนะครับบอกเลยเราเป็นรถที่เราขายในคลาสพรีเมียมนะครับรถพรีเมียมทุกคันนะครับการันตีรถเกรด A คุณภาพนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะบอกเลยรถนะครับรถนะครับ ปัญหาจุกจิกไม่มีนะครับขับไปใช้ไปยาวๆไม่ต้อง ซื้อไปแล้วซ่อมไปนะครับขับไปซ่อมไปเราไม่เอาครับเราขับไปใช้ไปยาวๆเลยนะครับไฟหน้าใสๆแบบนี้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์ดวงใหญ่ไฟสวยแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับกรอบนะครับเป็นโครเมียมนะครับโครเมียมตัดกับ body ที่เป็นสีดำๆแบบนี้นะครับ body ดำๆแบบนี้เลยนะครับ รถสีเดิมสภาพเดิมนะครับ เจ้าของเดิมรักษาดูแลดีมากรถบ้านมือเดียวนะครับคันนี้รถบ้านมือเดียวสีสันกระโปรงนะครับสะอาดสะอ้านนะครับสีเดิมไม่เคยเคลียร์สว่างไสวใสๆเงาเงาเดิมๆแท้ๆสีขาวมุก มาพร้อมกับยาง Thunder แม็กอัลลอยนะครับแม็กอัลลอยนะถกรูคู่หน้าดิสเบรก เอ บี เอส นะครับ ขอบล้อได้มาขนาดขอบ สิบหก นะครับ ขอบ สิบหก ภายในสวยๆเดิมๆแบบนี้ไม่บิดไม่งอไม่เคยโดนชนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ตัวกระจกของเขานะครับ บอกเลยกระจกเป็นโทนเดียวกับตัวรถคือสีขาวมุกตัดกับบอดี้สีดำเงาแบบนี้นะครับ คิ้วกันศาสตร์ซ้ายขวาหน้าหลังมีให้หมดนะครับ คิ้วหล่อๆรถนะครับไม่มีคิ้ว ไม่มีคิ้วกันศาสตร์ก็เปรียบเหมือนผู้หญิงไม่มีคิ้วนั่นเองครับ ออกมาหน้าโหลๆครับ แต่ถ้ามีคิ้วเรียบร้อยแล้วก็ออกมาหน้าหล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ หูจับประตูนะครับเป็นโครเมียมนะครับ เรียกว่าให้มีสันคมสวยเงางามชัดเจน โดดเด่นน่าใช้น่าขี่ ตัวเครื่องเป็น Highlander ด้วยนะครับ ฟิล์มติดให้พร้อมติดให้ครบแล้วฟิล์ม หกสิบ รอบคันนะครับ กระจกเดิมกระจกแท้โรงงาน หลังคาสภาพเดิมๆนะครับ หลังคาเดิมๆไม่มีพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนี่ ดีไซน์ของ Isuzu นะครับ บอกเลยดีไซน์ของเขาครับรถแต่เดิมๆหล่ออยู่แล้วนะครับ อยากหล่อกว่านี้ก็ไปแต่งมงแต่งแม็กใส่แม็กหน่อยละหมื่นสองหมื่นนะครับ ก็หล่อยิ่งขึ้นนะครับ บอกเลยโคตรหล่อนะครับ บันไดข้างบันไดเหยียบนะครับ บันไดข้างบันไดเหยียบของเขานะเป็นดำด้านแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับตัวสีบรอนซ์เงินตัดเส้นกับสีดำนะครับ บรอนซ์เงินตัดดำตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวมุกนะครับ มีความสวยมีความโฉบเฉี่ยวนะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ D-Max คันนี้ผมบอกเลยครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องประหยัดน้ำมันนะครับ ในคลาสของรถกระบะนะครับ D-Max เนี่ยตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นรถที่บอกเลยว่าจะจะแต่งก็แรงนะครับ จะขับปกติก็ประหยัดนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ รถคันนี้สภาพเดิมๆนะครับ พร้อมขับขี่พร้อมใช้งานนะครับ ยางหน้ายางหลังสภาพใหม่ๆ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขับ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด นะครับ ไม่มีสั่นคลอนใดๆทั้งสิ้นนะครับพวงมาลัยไม่แกว่งด้วย ช่วงล่างแชสซีเดิมๆแบบนี้เลยนะครับแชสซีเดิมนะครับ ไม่มีจะต่อ และบอกเลยไม่มีวอลแชสซีใดทั้งสิ้นครับนี่ของเดิมของแท้นะครับ รถคันไหนที่มีวอลแชสซีบอกเลยว่าก็อย่าไปซื้อเช่นกันนะครับ ถ้ามีวอลแชสซีมานะครับไฟแนนซ์ไม่รับจัดนะครับ ผมบอกเลยไฟแนนซ์ไม่รับจัดไม่แล้วผมก็ไม่รับซื้อเช่นกันนะครับรถแต่งมาแบบนั้นนะ รถต้องขายสภาพเดิมได้ราคากว่านะครับ บอกเลยซื้อรถนะครับ ขายสภาพเดิม แต่งได้แค่แม็กแค่ท่อพอแล้วนะครับ อย่างอื่นอย่าไปทำเดี๋ยวราคาตกราคาเสียนะครับ จะขายต่อก็ยากนะครับนอกจากจะไม่ขายนะอ่ะไฟท้ายเดิมๆไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายแดงๆแบบนี้ แอล อี ดี ของแท้ของ Isuzu นะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวเป็นฮาโลเจนตัวเครื่องนะครับ โลโก้อยู่ครบเป็น ดี ดี ไอ มาพร้อมกับตัวบันไดบันไดกันชนหลังนะครับ บันไดเหยียบนะครับเป็นดำเงาเมทัลลิกแบบนี้ พร้อมกับตัวที่เป็นฐานรองของเขานะครับกันชนเป็นอลูมิเนียมสแตนเลสใสๆโครเมียมแบบนี้เลยนะครับทะเบียน เก้าสองสามเจ็ด ช่องนี้คืออะไรใครสงสัยเนาะช่องนี้ช่องนี้นะครับ ช่องนี้ก็คือช่องนะครับที่เอาไว้แย่ละเอาไว้ขายยางอะไหล่นะครับ เวลายางรั่วยางซึมยางแตกนะครับนี่ก็ยางอะไหล่จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ช่วงลงลูกมงลูกหมาท่อเดิมๆแบบนี้เลยช่วงล่างแน่นๆนะครับ ISUZU นะครับบอกเลยศูนย์ทั่วประเทศนะครับ ขับง่ายขับดีขับสะดวกนะครับแล้วก็น่าใช้นะครับขี่รถเดิมๆของเขาครับหล่อสวยดีไซน์ เขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์คือดีไซน์ของเขานะครับยอดขายเนี่ยอันดับต้นๆเลยนะ ยอดขายอันดับต้นๆแล้วก็เลยบอกบอกเลยว่ารถนะครับ ISUZU เนี่ยครับในในคลาสของกระบะนะครับ เป็นรถที่มันดีไซน์หล่อดีไซน์แบบทันสมัยนะครับ มองทางไหนก็หล่อน่าใช้นะครับนี่คือข้อดีของเขาแล้วก็ประหยัดน้ำมันคือที่หนึ่งเลยนะครับ สภาพภายในนะครับเปิดมานะครับเป็นบุหนังสีดำแบบนี้นะครับ กระจกนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานแล้วก็มีออโต้ให้หนึ่งบานนะครับ ล็อกกระจกได้นะครับล็อกกระจกทั้งสี่บานล็อกได้จากแผงคนขับนะ แล้วก็มี central lock ให้นะครับ central lock มีให้ใช้ได้ปกติเลยนะครับ มองจากด้านในไปนะครับจะบอกว่าฟิล์มนะครับฟิล์มยังไม่ฟิล์มนะครับติดมาเป็นสภาพเดิมๆของเขาก็คือหกสิบนะครับถ้าจะเอาทึบกว่านี้กรองแสงมากกว่านี้ก็เป็นแปดสิบแล้วกันนะครับ อ่าพวงมาลัยนะครับสามก้านทรงสปอร์ตคันนี้บอกกันเลยเซตอ่าเรื่อง Airbag ครับมีให้นะ Airbag เขามีให้อยู่แล้วนะครับสี่ประตูคันนี้ Airbag มีให้ ชุดเบรก เอ บี เอส ก็มีให้ครบนะครับ กุญแจได้มานะครับกุญแจ จะเป็นแบบขีไขแบบนี้เลยนะครับปลดล็อก หรือล็อกได้ที่กุญแจเลยนะครับ กุญแจนะคันนี้นะเวลาเสียบนะครับ เวลาเสียบนะครับเวลาเสียบเวลาถอด รถมันจะมีการล็อกแบบออโต้นะครับกระจกได้มาเป็นไฟฟ้าปรับได้นะครับแต่เวลาเปิดนะครับพับกระจกเปิดกระจกเนี่ยยังเป็น manual อยู่เนาะในคลาสของ Isuzu นะครับ ของเขาจะยังไม่ได้ให้มานะครับ ชุดเครื่องเล่นต่างๆนะครับเป็นวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับสามารถจะเปิดปกติได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับอ่าโลโก้ Isuzu ขึ้นมา ไงเสียงดังครับ อ่าใช้ได้ปกติเลยนะครับ แอร์ปรับได้สี่ระดับความเย็นนะครับความเย็นสี่ระดับพร้อม channel การออกจะออกตรงขาจะออกตรงหน้าได้หมดเลยนะครับนี่ระบบไฟฟ้าไฟหมอกมีให้รถคันนี้บอกก่อนนะครับเป็นเกียร์ manual นะครับหก speed นะครับ ISUZU DMAX ตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับเบาะหนังตึงๆสีดำตัดตะเข็บแดงแบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยๆน่าใช้นะครับเหมือนรถป้ายแดงออกจากห้างนะครับ ไฟนะครับไฟ ไฟดาวไลท์ก็มีให้ช่องเก็บแว่นก็มีให้ครบแบบนี้เลยนะครับ ม่านบังแดดก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ หลังคาต่างๆสีผิวพรรณสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับไม่มีขาดไม่มีขาดใดๆทั้งสิ้นนะ ไฟส่องสว่างกลางคืนก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ ส่วนเปิดประตูมานะครับประตูประตูแถวที่สองเนาะประตูคนนั่งนะครับ เบาะหนังตึงๆแบบนี้นะครับสภาพใหม่ๆไม่เจ็บไม่ช้ำนะครับที่สำคัญมีพนักพิงแขนมาให้เรียบร้อยแล้วพับได้หรือจะเอามาตั้งก็ได้นะครับแต่ไว้วางแขนตรงนี้นะครับนี่ รถสภาพสวยสภาพเดิมนะครับมาพร้อมกับช่องวางแก้วน้ำสองใบตรงนี้เลยนะครับนี่ ช่องวางแก้วน้ำแล้วก็มี ยู เอส บี ตรงนี้ให้เอาไว้เสียบนะครับห้าโวลต์หนึ่งแอมป์นะครับหนึ่งจุดอ่า เบาะยังปรับ เบาะนะครับบอกก่อนนะเบาะนะครับเบาะหน้านะยังยังปรับแบบอ่าเป็นเรียกว่า เป็นแมนนวลอยู่เนาะ ส่วนเครื่องมือแม่แรงอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับเครื่องมือแม่แรงนะครับอยู่ครบๆเลยเครื่องมือแม่แรงมีครบนะครับสนิมไม่มีขึ้นนะครับรถไม่เคยโดนน้ำท่วมต้องดูตรงนี้เท่านั้นนะครับ ดูให้ลึกนะครับดูให้รู้จริงนะครับดูช่องเป้เท่านั้นนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับบอกเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ไม่เสียหลายแน่นอนนะครับกระบะคันนี้ราคา ห้าแสน นะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน จากป้ายแดงจากป้ายนะครับจากป้ายแดงราคาประมาณ เก้าแสน นะครับ เหลือราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประหยัดเงินในกระเป๋านะครับไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำเงินมาแค่ ห้าแสน กว่าบาทนะครับได้รถสภาพเหมือนป้ายแดงไปใช้ ไม่แค่แสนห้านะครับ ไม่แสนห้าสภาพสวยๆคันนี้เลยนะครับ จอเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ช่องเก็บของเก็บสัมภาระตรงนี้ก็มีให้นะเดี๋ยวนะเปิดตรงนี้นะครับถ้าเปิดเดี๋ยวผมไม่ได้เปิดนะเปิดยังไง อ๋อเปิดไม่ได้โอเคเปิดได้นะครับแต่ว่า เดี๋ยวมีเก็บงานนิดนึงนะครับอ่ะไฟเลี้ยวคอยขอทางอยู่ตรงนี้นะครับใช้ได้ปกติเลยนะครับ คันนี้เรทผ่อนเท่าไหร่นะครับประวัติดีเครดิตดีนะครับ เรทผ่อนของเขาอยู่นะครับอยู่ที่นะ ประมาณอยู่อยู่นะครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ เก้าพันห้าร้อย นะครับ สภาพเครื่องเดิมๆนะครับสภาพเครื่องเดิมๆนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบๆนะครับนี่ นี่คือฝาแท้ฝาเดิมโรงงานนะครับของเดิมของแท้เลยนะครับต้องแบบนี้เท่านั้นตัวเครื่องนะครับเดินดีนิ่งเงียบนะครับไม่มีเสียงร้องวีดวาดใดๆทั้งสิ้นนะครับสายพานไม่หย่อนนะครับหม้อน้ำไม่ดันนะครับฝาไม่หมดอายุนะ ตัวสายตัวท่อต่างๆนะครับเรียกว่าไม่ไม่ไม่หมดอายุยังใหม่ๆกริบๆแบบนี้อยู่เลยนะครับรถปีสิบเจ็ดนะครับสภาพใหม่ๆเหมือนรถป้ายแดงนะครับบอกเลยสนใจกำลังหารถอยู่นะครับ กระบะสักคันดีๆครับโทรหาผมเท่านั้นนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับคันนี้ผ่อนแค่ เก้าพันห้าร้อย ครับฟรีดาวน์ถ้าอยากผ่อนถูกกว่านี้ก็ดาวมาครับดาวหมื่นสองหมื่นสามหมื่นว่าไปครับ ฟรีดาวน์ ได้เลยคันนี้ครับ จะอยู่เหนืออยู่ใต้นะครับบอกเลยออกได้หมดนะครับขอแค่มีบัตรประชาชนใบเดียวออกได้เลยนะครับอนุมัติรับรถภายในวันเดียวเท่านั้นนะครับ คันหน้าซ้ายคันหน้าขวาสภาพเดิมนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีไขตัวซีลต่างๆนะครับฟองนงฟองน้ำไม่มีหย่อนไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับและไม่มีขีดขาดใดๆทั้งสิ้น แผ่นเพจต้องตึงแบบนี้เท่านั้นนะครับนี่ถ้ามีบิดมีแตกหักหายไปครึ่งหนึ่งก็อย่าไปซื้อเด็ดขาดตัวแผ่นเพจนะครับจะต้องตรงกับในเล่มแล้วตรงกับชัสซีต้องตรงกันนะครับมันจะบอกของแบบรถแบบเครื่องแบบเกียร์นะครับหมายเลขเครื่องหมายเลขชัสซีนะครับ ของตัวเครื่องมันจะมีให้ดูนะครับ ตรงนี้อ่าต้องตรงกันนะครับ ทุกจุดต้องดูต้องตรงกันนะครับ นั่นคือรถที่ ผ่านการใช้งานมาที่ไม่มีการดัดแปลงนะครับ เครื่องยนต์ ตัวชัสซีตัวโครงสร้างต่างๆนะครับ ต้องเดิมแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถึงซื้อได้นะครับ อย่าเห็นแก่ของถูกนะผมบอกก่อน บางที่สมมติเห็นขายถูกกว่าผมบอก ลูกค้าบางคนมาบอกว่าเฮ้ยเขาถ่ายขายถูกกว่าคุณนะ คุณไปดูสภาพรถก่อนนะครับ สวยแบบนี้หรือเปล่านะครับ ทุกอย่างมันตรงตามข้อมูลตามมาตรฐานของรถมือสองหรือเปล่านะครับ มันได้เกรด เอ จริงไหมนะครับ บางคนครับขายนะครับ อย่าเห็นแก่ของถูกอย่างเดียวนะครับ ดูด้วยนะครับ การดูรถมือสองนะครับ ดูดูยากนะ ผมบอกก่อนนะครับ มันต้องดูดูยากแล้วมันบอกเลยว่ามันดูลึกนะ ต้องดูให้รู้ดูให้จริงนะครับ มันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ ในการดูนะครับ ไม่ใช่แค่ผมบอกไปนะครับ ผมบอกก่อนนะครับ ผมจะขายรถเนี่ย ผมดูลึกกว่าที่ผมรีวิวตรงนี้นะครับ ผมดูให้แล้ว แต่ผมดูก็คือดูแค่ให้ให้ผู้ชมนะเข้าใจเหมือนผมนะครับ ว่าเออมันดูยังไงเบื้องต้นดูประมาณนี้นะ แต่ดูลึกกว่านี้ไหมดูได้ครับ แต่ผมบอกไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นวิชาความรู้เฉพาะตัวนะครับ เพราะผมเป็นช่างมาก่อนเนาะก่อนจะมารีวิวขายรถนะครับ เป็นช่างมาก่อนนะครับ ดังนั้นเรื่องเครื่องยนต์ต่างๆ เรื่องสีผิวพรรณโครงสร้างรถนะครับ มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวต้องใช้วิชาในการดูประสบการณ์ในการดูนะครับ ดังนั้นผมเป็นตัวแทนนะครับ ในการดูรถมือสองนะครับ ให้ให้ลูกค้าแล้วนะครับ เป็นตัวแทนให้แล้วนะครับ ดังนั้นลูกค้าไว้ใจได้เลยนะครับ วางใจได้ ซื้อรถไม่เห็นรถนะครับ มีหลายเคสแล้วผมส่งไปนะครับ ไม่ต้องเห็นรถครับ สวยต้องปกแน่นอนนะครับ คันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนฟรีดาวน์ เก้าพันห้าร้อย เท่านั้น รถคันนี้บัตรประชาชนใบเดียวออกได้เลยครับ สนใจคันนี้ทักมาจองนะครับ โทรหาผมได้เลยด่วนๆนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด เป็นทั้งเบอร์ เป็นทั้งไลน์กระบะดีๆสักคันนะครับ แนะนำให้โทรหาผมเท่านั้น วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลยนะครับ อย่าพลาดกระบะสวยๆ ช่องนี้ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนด้วยยอดขายต่อเดือน หนึ่งร้อยยี่สิบ คันนะครับ เฉพาะกระบะอย่างเดียวนะครับ เรามี สาม สาขาทั่วประเทศนะครับ กรุงเทพ ร่มเกล้า แล้วก็ตรงข้ามฝั่งถนนนี้อีกนะครับ เรามี สาม สาขานะครับ รถรวมกันประมาณ ห้าร้อย คันนะครับ วันนี้เป้ก็ต้องฝากฝากไว้นะครับ เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับ กระบะดีๆสวยๆสักคันคันนี้ ISUZU DMAX หนึ่งจุดเก้า ตัว L ใครสนใจมีบัตรประชาชนใบเดียวออกได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ